คนที่แก่แล้วแต่มีบุญวาสนาดี มักจะมีลักษณะแบบนี้ ใครที่มีครบก็นับได้ว่า เป็นสิ่งที่โชคดีในชีวิตเอามากๆ หนึ่ง แก่ตัวไปมีเงินใช้ คนที่บุญวาสนาดี แม้จะแก่ตัวไป แต่ก็ยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องไปขอหยิบยืมใคร ไม่ต้องรวย แต่มีเงินพอกินพอใช้ และชีวิตไม่ขัดสน สอง คนที่กินดีอยู่ดีนอนหลับได้สบาย อยากจะหลับตอนไหนก็หลับ อยากจะตื่นตอนไหนก็ตื่น ชีวิตไม่ต้องเครียดกับอะไรมากมาย ไม่ต้องเร่งรีบ จิตใจสงบและไม่ฟุ้งซ่าน ชีวิตแบบนี้ น่าจะเป็นชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝัน และคนมีบุญวาสนาเท่านั้น ที่จะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ สาม อายุเกิน หกสิบ ปีแต่ยังแข็งแรงดี คนที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย หรือถ้ามีก็ไม่ถึงขนาดต้องล้มหมอนนอนเสื่อ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสบาย นี่แหละคนมีบุญวาสนา สี่ อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีแต่ยังทำงานได้คล่องแคล่ว